สวัสดีสวัสดีพวกเกย์ทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมเอง tvir หกแปดสอง เปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้วนะ ลบสิ่งที่อัปยศในชีวิตกูทิ้ง อืม ไปเริ่ม กันเลย อืม ไอกล่องสไปเดอร์ทีวียังไม่ไป เลยนะ ดีดี อืม ไม่มีอะไรสินะ ลองดูสิ รับ กดผิด รับ รับ ไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ เอาตัว legendary ซานต้าทีวี มึงเอา sniper ไปตัวเดียวเลย เอานี่ออกไป ดูเรื่องมากไหม เอาซานต้าทีวีมานี่
ซ้อมจนเราไม่ต้องคงอีกแล้ว เวลานักกีฬาเขาซ้อมเป็นหมื่นชั่วโมง มาใช้แค่ ไม่กี่นาที ใช้แค่วิ เขาซ้อมเป็นลูก
เออ ช่างเถอะ ช่างแม่ง กูรีบไปก่อนเถอะ นี่มันสองนาทีแล้ว กูรีบเลย กูรีบก่อนเถอะ ไปแล้วไปรับ เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าถึงเลย กูไม่ต้องแล้วอะ อืม กูเตรียมง้างไว้รอแล้ว มาเลยเฮีย ต่อมาก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ จากช่วงอีโซเกข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่า ตกใจหมดแล้วก็ไฟเสีย เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยนะครับ และต่อมาก็ยังชิลอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังชิลอ่ะ
สภาวะนักร้องนำก็จะเกิดขึ้นคือเราน่าจะปรับแล้วเริ่มจะล้ำหน้า และ แล้วก็จะเริ่มเบาลงเบาลง มันมาจากความที่เราไม่แน่นเนื้อ
อืม
ตรงนี้เครียดไหม
เลเวลสาม
ไปก่อนเหมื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 อนกับมีเสียงลำเลียง มันก็เลยทำให้ไม่สมบูรณ์ โดยรวมแต่ไม่สมบูรณ์อย่างไรเราได้รู้ว่าคนชื่อเสียงเสียงดีมาก แล้วก็ลูกคอมีเสน่ห์มากเสียดายว่ายังไม่สามารถดึงมันออกมาใช้แบบ
นี่ครับ ตัดอีกทีเลย ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้ รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักใครแล้วถึงใจแม้ พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลจะ ยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มี พอกันเลยลองลองบ่ชิบหาย นี่ครับโคตรชิล ชิลชิลสิวสิว ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้ รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักใครแล้วถึงใจ แม้พรุ่งนี้ฉัน กับเธอจะต้องห่างไกล ใจยังคงไกลเธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอย รักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ สามร้อย สามร้อยล้านบาทนะครับ ใช่ไหมย่าสามร้อยล้านบาท ไม่มีวันเป็นของใครแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างกันใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องขอแยกฉัน รักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ เรียกวางตัวล่อตีนสักตัวสองตัวครับ อืมแป๊บเดียวด่านที่สิบหกแล้วเหรอเนี่ยไวจังอ่ะ ไปกัน อืม ลาดตัวที่สองนะครับ ลาดขาด้วนนะครับ เฮ้ยเฮียแล้ว เนี่ยมันขี่รถอ่ะแต่ว่ารถเล็กไปหน่อยนะ ถ้าเป็นในซีรีส์มันจะใหญ่กว่านี้นะ ลืมไปซะสนิทเลยอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญาอ่อนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับไม่งั้นคุณเป็นเกย์เข้าใจไหม คุณเป็นเกย์นะครับถ้าคุณไม่กดติดตามช่องนี้ มาเลยตัวนี่มีตัวล่อตีนอยู่แล้ว ตอนนี้หมูตัน สองจุดศูนย์ มาแล้วครับ แล้วก็เลือดลดพวบเลยครับ <laughs> เลือดลดพวบเลยเฮีย หมูตันตายเรียบร้อย ย้ำนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาอ่อนนี้ด้วยนะครับคุณเป็นเกย์เนาะถ้าคุณไม่กด ยอกยอก <laughs> ยอกยอกนะครับกดผิด ยอกยอกไม่ได้เป็นเกย์อะไรหรอก อย่าคิดมากเลย ไปก่อนละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้มาชิว และก็ต้องมาทดสอบด้วยนะครับว่าผมจะทำปกคลิปได้ไหม ต้องลองทดสอบอีกทีหนึ่ง ถ้าได้ผมฮานะครับลืมพูดเลย เมื่อกี้นี้เกือบหลุดแล้วเผลอกด auto skip ไปก่อนละ นี่คือการตัดคลิปที่หลายๆคนอาจจะโกรธนะครับ คลิปโคตรห่วยแตก ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้นมเกิดบอยเฮียโคตรแหลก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 เลยเว้ย ไอ้เหี้ยโคตรแหลก ชิลจัดเลยครับ ดูครับโคตรชิล กด auto skip เลยก็ได้นะ มาเลยครับผมจะให้ดูการวาง unit นะครับผมวางแต่เลเซอร์ นี่ครับเลเซอร์มหาปลัยแสงสีฟ้าพบพวกนั้นใส่แว่นออฟตัน กูไม่มีสปอนเซอร์นี่หว่าลืมเพราะพวกนั้นไม่ใส่แว่น ก็เลย ตาย จากแสงสีฟ้า แสบตาสุดๆไม่มีสปอนเซอร์นะไม่แว่นอะไรเป็นอะไรไม่มีไม่มีเมื่อกี้นี้พูดพูดแว่นอะไรไม่มี ไม่มีไม่มีน้ำแว่นอะไรอ่ะ กูว่าหยุดเถอะ มาดู wave ที่ห้าสิบกันเลยนะครับว่าบอส toilet สามจุดศูนย์จะตายนานนานแค่ไหนด้วยเรื่องง่ายคือบักเหลี่ยมนี่แหละ ไม่มึงจะ stun ดิไอ้เหี้ย อืมกูจะตื่น อืมมาดูกันนะครับว่าพี่แกจะตายกันนานแค่ไหน บักเหลี่ยมสามจุดศูนย์ เหลี่ยมเหมือนเดิมแหละ ชิวจัดเป็นไงยี่สิบสองนาทีเอง มาดูกันนะครับการสุ่มสีรอบว่าผมจะได้ตัว อะไรบ้าง ตัดอีกทีเลยนะครับ ตอนนี้ต้องห้ามโดนเส้นสีขาวๆไม่งั้นเราจะตาย แล้วก็ได้กล่องฟรีด้วยฮะ ไอ้พลูไฟมาอีกแล้วเหรอ กูลืม กูลืมอีกแล้ว รู้ตัวแล้วเนี่ย กูรีบออกจากตรงนี้ก่อน อืม basic เหรอ มึงให้ basic มาอีกแล้วอี รับสั่งรัก basic ไอ้เหี้ย basic ชิบหายโว้ย โอ้ยกูอยากได้ secret เอเทน่า กูยังทำไม่ได้เลย กูพูดเชี่ยอะไรลงไป เปลี่ยนอ้อ กูลืม ลืมเปลี่ยน character ใหม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชม หล่อเท่ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจะปิดคลิปลองดูซิว่าเชี่ยนี่มันจะเกิดอะไร ทำมาเพื่อทำมาเพื่ออะไร ไว้ตัดคลิปใหม่ทีนะครับ โอเคบาย